อายุ 66 เดือน ทักษะ อธิบายคุณสมบัติของสิ่งของได้อย่างน้อย 6 ชนิด แนวทางปฏิบัติ ผู้ฝึก อธิบายคุณสมบัติของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวจากของจริง หรือรูปภาพให้เด็กฟังบ่อยๆ เช่น จานมีลักษณะแบน ทำจากพลาสติก หรือกระเบื้องเอาไว้ใส่อาหาร ลูกบอลมีลักษณะกลมๆ มีสีหลายสี ทำจากพลาสติก หรือหนัง เอาไว้โยน เตะ เป็นต้น 2. ผู้ฝึกให้เด็กตอบคำถามเกี่ยวกับคุณสมบัติของสิ่งของต่างๆ จนเด็กสามารถตอบได้เอง 3. ผู้ฝึกแนะนำให้พ่อแม่ ผู้ปกครอง พูดคุยและถามทบทวนถึงคุณสมบัติของสิ่งของต่างๆ ที่อยู่รอบตัว
สอนให้เขารู้จักให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ